สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินครับ วันนี้เรามาอ่านกราฟหุ้นกัน เรามาดูกันว่าหุ้นแบบที่ทรงสวยๆนะครับ หรือผมมักเรียกว่าทรงระเบิดเนี่ย มีวิธีการดูอย่างไรนะครับ เราจะใช้ EMA MACD RSI ประกอบกันครับ เราลองมาดูกันว่าทรงแบบไหนตัวไหนมันเข้าทรงเข้าเทรนด์บ้างนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆผมไม่ได้คัดมาเนาะ แต่ว่าเราจะมาลองหาดูครับว่าในกราฟเนี่ย เวลาเราใช้ประกอบการที่เราตัดสินใจเนี่ยมันใช้ดูยังไงทำยังไงได้บ้างนะครับ มาดูกันครับ โอเค อธิบายเครื่องมือก่อนนะครับ ตัวแรกที่ผมใช้คือ EMA เส้นสีเหลืองคือเส้น 10 วัน สีส้มนะครับคือ 50 และสีแดงคือ 200 ในส่วนของ MACD ค่ามาตรฐานนะครับ มาตรฐานคืออะไร 12 26 นะครับ แล้ว RSI มาตรฐานเช่นกัน 14 นะครับ สิ่งที่เราจะดูคือเวลาเราดูอย่างเงี้ยนะครับ ก่อนหน้านี้มันเป็นเทรนที่มันวิ่ง sideway มาตลอดจริงไหมนะครับ วิ่ง sideway มาทรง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 มาตลอด จุดที่เวลาเราหาจุดการที่มันเปลี่ยนนะครับ จุดหนึ่งที่เราดูได้คือเราก็ใช้ตัว EMA ประกอบ ผมจะสอนไว้ว่ากราฟอยู่เหนือเหลืองเหนือส้ม คือเหนือ 10 วันเหนือ 50 วัน แล้วเส้น 50 วันกับสีเหลืองคือเส้น 10 เนี่ยมันตัดกันนะครับ ผมก็จะใช้คำว่าเหนือเหลืองเหนือส้มเหลืองตัดส้ม กราฟอยู่เหนือเหลืองเหนือเส้นสีเหลืองเหนือส้ม แล้วเหลืองตัดส้มเนี่ยผมก็จะมองจุดนี้นะครับ เวลาก่อนที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยสัญญาณที่อาจจะมาก่อนนะครับระหว่างตัวเหลืองส้มเนี่ยมันคือสัญญาณของตัว MACD MACD เนี่ยมันจะพอเห็นนะครับว่าเกิดจุดตัดเกิดขึ้นในทิศทางขาขึ้น ผมไม่สนใจว่ามันจะเป็นเส้นไหน ดูง่ายๆว่ามันตัดกันแล้วมันขึ้นนะครับมันมีโอกาส เวลาดูเสร็จให้มาดู RSI ที่ปักไว้ 50 RSI มันคือช่วง 30-70 นะครับ ผมก็จะดูช่วง 50 50 มันคือช่วงของการทำ sideway ถ้าวันนี้มันกำลังปรับตัวขึ้นมันจะหลุด 60 ขึ้นไป ถ้าเวลามันปรับตัวลดลงมันจะหลุด 40 ขึ้นไป เอาแบบ 50 แล้วบวกลบ 10อะนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราเห็นจุดนี้ เราเห็นว่าเฮ้ยเกิดจุดตัดขึ้น ตรงนี้อยู่ทรงๆ 50 แต่มีเนี่ยทะลุตรงนี้ 60 เห็นไหมครับ ทะลุ 60 เฮ้ยกราฟตรงนี้ตัดขึ้น แปลว่าแล้วกราฟมันทำทรงตรงนี้ ต่อให้มันเห็นตรงนี้นะครับ แต่มันเห็นทรงว่ามันพยายามวิ่งไปอยู่เหนือเหลือง จากแท่งนี้ไง แท่งนี้พยายามอยู่เหนือเหลือง เฮ้ยแท่งนี้พยายามอยู่เหนือส้ม มีโอกาสสูงในการปรับตัวสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกิดเทรนที่มันเกิดขึ้น ทีนี้พอขาลงล่ะ <laughs> สัญญาณที่เราเห็นชัดก่อนเลยไอ้แท่งนี้ถ้าเกิดเรายังไม่เห็นนะเราอยู่แถวๆนี้แต่สัญญาณหนึ่งคือเส้น2เส้นมันเริ่มตีบกัน เริ่มติดเริ่มตีบกันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนทิศทางเป็นขาลง เรามาดู RSI อีก RSI กลับเข้าโซนขึ้นไป 70 ทะลุกลับเข้าโซนอย่างเงี้ยน่าสนใจแล้วว่าเปลี่ยนทิศทางหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วมันถูก confirm การเปลี่ยนทิศทางก็อยู่ในโซนตรงนี้นะครับ เมื่อไหร่เหลืองกับส้มตัดกันในทิศทางขาลง กราฟอยู่ต่ำเหลืองต่ำส้มนะครับ MACD จะเกิดการช้อนติดปิดตัวช้อนลงนะครับ แล้วก็ RSI ก็จะวิ่งต่ำกว่า 50 ลงมาเนี่ยก็หลุดไปถึงประมาณเกือบๆ40 นะครับ ก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่เราบอกนะครับ ปัจจุบันเห็นอะไร เห็นการกลับตัวครับ เราเห็นการกลับตัวเพราะว่ากราฟอยู่เหนือเหลืองเหนือส้มไงนะครับ เราก็เห็น MACD อยู่ตรงนี้ MACD ตัดขึ้นแล้วไง เรามาดู RSI RSI ปัจจุบันเท่าไหร่ 50 ตัดขึ้นไปเท่าไหร่ 60 กว่า แปลว่ามีทรงในการปรับตัวเป็นขาขึ้นเรียบร้อยแล้วสำหรับ BDMS นะครับสำหรับ CPALL ล่ะ สำหรับ CPALL นะครับชัดเจน CPALL ก่อนหน้านี้เขาทำ sideway อยู่ในกรอบนี้นะครับพอขึ้นไปปุ๊บลงมาก็ทำ sideway กันอยู่ในกรอบ เราก็จะดูง่ายๆเวลาเราดูนะครับถ้าเรายังไม่เห็นกราฟใดๆเลยเราอาจจะเห็นช่วงนี้ช่วงสะสมพลังช่วงสะสมพลังอย่างนี้มันเป็นช่วงขาลงที่ไม่น่าเข้าอยู่แล้วเพราะว่า MACD มันตัดลง RSI นี่วิ่งต่ำกว่า50ยาวเลยวิ่งแตะล่างเลยแต่จำไว้เสมอเมื่อไหร่มันแตะ30 30มันคือขอบล่างครับเมื่อไหร่มันหลุดแล้วมันกลับเข้าโซนแปลว่ามันมีคนคิดว่าเฮ้ยมันมีคนขายมากเกินไปหรือเปล่า นะครับคือเวลาอยู่ที่30เขาจะบอกมีคนขายมากเกินไปแปลว่ามันต้องมีคนอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าขายมากเหรองั้นฉันจะซื้อพอฉันจะซื้อปุ๊บมันก็จะมีการเกิดการดันราคาขึ้นมา เป็นการสะสมพลังที่เราใช้คำนี้กันสะสมสะสมสะสมทะลุ50เมื่อไหร่นี่ไงกลับเข้าโซน60เหลือบไปดูข้างบน MACD เกิดจุดตัดในทิศทางขาขึ้นแปลว่าถ้าหลับตาแล้วเหลือบไปดูข้างบนกราฟเหนือเหลืองเหนือส้มเหลืองตัดส้ม แน่นอนครับ confirm การเป็นเทรนขาขึ้นนี่ไงกราฟเหนือเหลืองกราฟเหนือส้มเหลืองตัดส้ม เรียบร้อยเพราะนั้นเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าการดูกราฟแบบนี้ มันไม่ได้ใช้ได้ 100% win rate ไม่ได้ 100% แต่มันไม่ได้มีทฤษฎีอะไรมารองรับแบบเป๊ะๆนะหรือต่อให้มีก็ไม่สนครับเพราะเราไม่ได้ต้องการทฤษฎีที่เก่งที่เป๊ะแต่เราต้องการการหาหุ้นหรือการดูแล้วเรารู้ว่าจุดนี้ควรเข้า บางคนบอกว่าเอาแล้วถ้าเกิดไม่ได้ใช้ time frame day ใช้เล็กกว่านั้นมันมีผลไหมลองดูกราฟชั่วโมงดูก็ได้ เมื่อกี้จุดที่มันเกิดขึ้นมันคือจุดนี้ถูกป่ะนะครับบอกแล้วเอาเมาส์ปักไว้ที่ RSI 50 เลยเราก็จะพอเห็นเทรนด์ โอเคมีช่วงนี้ช่วงที่มันขึ้นเหลือไปดูข้างบนนี่ไง MACD ตัดขึ้นถ้ามองเข้าไปข้างบนกราฟเหนือเหลืองเหนือส้มเหลืองตัดส้มจุดเข้าอยู่แถวนี้ เห็นไหมว่ามันเข้าได้แต่เข้าได้เสร็จแล้วออกตอนไหนอะ ภาพเดียวกันครับตรงนี้ต่ำกว่า50ยังอะต่ำกว่า50เกิดขึ้นแล้วต่ำกว่า50เหลือบมองข้างบน MACD ตัดกันขาลงกราฟเป็นไงต่ำเหลืองต่ำส้มเหลืองตัดส้มจบเหมือนกันนี่เป็นทิศทางขาลงกลับขึ้นมาตรงโซนนี้ใหม่ นะครับวิ่งติบๆกันมากราฟทรงระเบิดเนาะติบๆกัน ติบๆคือมันมาวิ่งชนเนี่ยแนบๆกันนะครับวิ่งชนกันปุ๊บเรามองอะไรบอกมองนี้ก่อนวาง50อ๋อทะลุ60เหลือบมองข้างบน MACD ทิศทางขาขึ้นมองข้างบนกราฟเหนือเหลืองเหนือส้มเหลืองตัดส้มทิศทางขาขึ้นชัดเจน ใช้วิธีนี้ในการเข้ามาช่วยดูครับแล้วเราจะได้ความแม่นยำที่มากขึ้นนะครับลองไปดูตัวถัดไป COTTO นะครับ COTTO ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่บวกกระฉูดเหมือนกัน เวลาดูภาพรวมก่อนภาพรวมเนี่ยทิศทางตรงนี้มันลงแน่นอนแล้วเนาะเนี่ยถ้าลงมาขนาดนี้มันลงจริงๆละแต่พอหลังจากลงมันเป็นทิศทางขาขึ้นใครดูก็รู้ว่านี่มันทิศทางขาขึ้นใช่ป่ะขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าขึ้นแล้วถ้าเกิดเอาจุดนี้ก่อนก็ได้เอาจุดที่บอกว่าหลุด30ก่อนก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่เราดูได้หลุด30ผมบอกกลับเข้าโซน30เราดูทิศทางครับมันวิ่งไปทางไหนมองเหลือบไปข้างบนเอ้ยยังไม่เห็นเลยถ้าหลุด30เข้ามาตรงนี้เฮ้ยยังไม่เห็นเลยแต่ทำท่าเหมือนกำลังจะช้อนตีบเป็นผมผมก็ยังไม่ซื้อ <laughs> ผมก็ยังไม่ซื้อเพราะว่ากราฟยังอยู่ใต้เหลืองอยู่ด้วยเลยเป็นสัญญาณบอกว่าเนี่ยทิศทางขาลง เราจะซื้อเมื่อไหร่เมื่อ EMA บอกว่าเหนือเหลืองเหนือส้มเหลืองตัดส้มขึ้นมาเหนือเหลืองเฮ้ยยังไม่ตัดส้มซื้อไหม อาจจะไม่ซื้อแต่ MACD บอกแล้วนะว่าเฮ้ยตัดขึ้นนะครับ RSI ยังอยู่ต่ำ50อยู่เป็นผมก็ไม่ซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดใครซื้อก็กำไรเยอะกว่าไง เริ่มเข้าซื้อตอนไหนนี่เราเห็น50อยู่ตรงนี้ นะครับ50อยู่ตรงนี้นะ50อยู่ตรงนี้แล้วอันนี้มันขึ้นไป60เข้าโซนแล้วไงเราบอกละ50ปรับตัวขึ้น60แปลว่ามีทิศทางขาขึ้นเหลือบมองข้างบนครับ MACD เป็นทิศทางขาขึ้นไหมยังขึ้นอยู่ ยังขึ้นอยู่ดูยังไงก็มันเฉียงขึ้นไง <laughs> นะครับมันเฉียงขึ้นเฉียงขึ้นเสร็จเหลือบมองข้างบนกราฟเหนือเหลืองเหนือส้มเหลืองตัดส้มหรือยังเกิดที่ตรงนี้แท่งนี้เกิดขึ้น 2.5 2.6 แถวๆนี้ พอเกิดขึ้นแท่งนี้ปุ๊บแปลว่าเข้าซื้อได้ หลังจากนั้นเป็นไงครับหลังจากนั้นก็มันยังวิ่ง run trend ต่อกราฟยังอยู่เหนือเหลืองเหนือส้มจุดที่พิจารณาจุดถัดไปคือจุดนี้แหละเฮ้ยทำไมมันตีบกันหมดเลยนะครับตีบกันหมดเลยแต่กราฟยังเหนือเหลืองเหนือส้มอยู่นะก็แปลว่ามันยังซื้อได้ทีนี้เหลืองแผงฤทธิ์ในการตัดแดงด้วยเหนือเหลืองเหนือส้มแล้วเหลืองตัดส้มและเหลืองตัดแดงด้วยก็เป็นการ confirm อีกครับว่าเส้นของ10วันมันได้ทะลุ50กับ200วันแล้ว ถ้าพูดกันในทางคณิตศาสตร์มันก็ง่ายๆครับราคาของ10วันมันมากกว่า50มากกว่า200แปลว่ามันปรับตัวสูงขึ้นยังไงก็ถือต่อได้สำหรับอย่างนี้แต่พอมาดูเสร็จอ๋อนี่จะไป new high new high ในรอบใหม่ดูยังไงก็ดูภูเขาทางซ้ายมือ กลับไปดูครับยอด high เดิมมันเท่าไหร่ก็ดูไปอ๋อแถวๆ3บาท มีพื้นที่ นะครับก็ดูแค่แบบนี้แล้วทิศทางเป็นยังไงอ้าวก็ RSI อยู่เหนือ50เหนือ60ยังอยู่ในโซนมองเหลือบไปข้างบน MACD เป็นบวกอยู่ยังทิศทางขาขึ้นเหนือเหลืองเหนือส้มเหลืองตัดส้มเหลืองตัดแดงมาแล้วจบยังเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับนี่ก็เป็นวิธีการดูแบบง่ายๆตัวถัดไปกราฟละกัน ในช่วงที่ผ่านมากราฟก็บวกเยอะนะครับ อ่ะกราฟเหมือนกัน แต่กราฟมันเห็นชัดอยู่แล้วเนาะ <laughs> ว่ามันขึ้นมาตลอดนะครับมันขึ้นมาตั้งแต่ปีตั้งแต่2เดือนที่แล้วอ่ะมันขึ้นมาแล้วนะครับถามว่าตอนนั้นใครรู้บ้าง วิ่งมาตรงเนี้ยดูออกไหมเอาจริงๆดูไม่ออกหรอกนะครับอันนี้กราฟ time frame ชั่วโมงเอากราฟ time frame day แล้วกันอ่ะดูไม่ออกหรอกแต่ว่ามันเป็นทิศทางขาเนี่ยเอาตรงเนี้ยเอาโซนนี้แล้วกันโซนที่ดูยากๆเนี่ย แต่อย่าลืมเมื่อไหร่ MACD RSI แล้วก็ EMA เนี่ยมันวิ่งตีบกันขนาดนี้คือติดกันไปหมดอ่ะผมจะใช้คำนึงว่ากราฟทรงระเบิดแต่การระเบิดเนี่ยระเบิดได้ทั้งขึ้นและลงนะ <laughs> เราไม่รู้นะว่าระเบิดทางไหน วิธีดูนะครับ กราฟมันจะวิ่งมาขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับแต่จะใช้ตัวนี้หลักเป็นหลัก RSI อาจจะปักดูโมเมนตัมก่อนเอ้ยตรงนี้โซนนี้มากกว่า60น่าสนใจดูเหลือบไปข้างบนข้างบนบอกว่ากราฟ เป็นทิศทางขาขึ้น MACD เหลือบไปดูข้างบนเหนือเหลืองเหนือส้มไหม น่าจะเหลือเหลืองแหละเหนือเหลืองเหนือส้มแหละเพราะว่ามันอยู่ด้วยกันก็อาจจะเข้าซื้อก็ได้แต่พอเข้าซื้อเสร็จมาจุดนี้เกิดจุดตัดขาตัดขึ้นแล้ว60กำลังเข้าโซนกับ50เฮ้ยมันดูไม่ใช่ทรงละต่ำเหลืองต่ำส้มไหมยังทรงๆเท่าเดิมงั้นอาจจะเททิ้ง จุดไหนที่มันเป็นจุดที่บอกว่าโอ้นั่นเตรียมซื้อเลยนะครับจุดนี้ ก็วิ่งมาเท่าเดิมมาตลอดเอา 50 ปักไว้ที่เดิม เราเริ่มเห็นทะลุ 60 เหลือบมองข้างบนเป็นทิศทางขาขึ้นไหม MACD คำตอบคือใช่ มองเหนือข้างบน เหนือเหลืองเหนือส้มเหลืองตัดส้มไหม คิดว่าใช่ เพราะกราฟเหนือเหลืองเหนือส้มเหนือแดงด้วยซ้ำจุดเข้าซื้อ เพราะนั้นเราดูง่ายๆ เราดูแบบไม่ซับซ้อนดูแบบไม่ได้หุ้นเลยนะครับ RPC เหมือนกันไหม ค่อยๆไปเดี๋ยวอันเนาะ RPC เหมือนกันไหมเหมือนกันเมื่อมองข้างบนนี่ทะลุ 60 ข้างบนนี้แนวโน้มขาขึ้นเนื้อเหลืองเนื้อส้มเหลืองตัดส้มงั้น RPC ก็เหมือนกันไม่ได้ต่างกันนะครับ TIDLOR ล่ะ วันนี้ขอไปแบบเร็วนิดนึงเนาะนะครับ แต่ว่าให้เห็นภาพว่ามันใช้ได้ไง ก่อนหน้านี้เราเห็นแน่นอนนะครับ เส้นสีขาวคือเส้น trend line เราบอกนี่ทิศทางขาลง ใครๆดูก็รู้ว่าทิศทางขาลง เพราะว่า high มันต่ำลง low มันต่ำลงนะครับ เสร็จแล้วเอ้าเฮ้ยแต่มันมีแท่งที่ทะลุ trend line ขึ้นมาได้ เปลี่ยนทิศทางหรือยังดูยังไง เปลี่ยนทิศทางหรือยังดูยังไงเอ้าเหนือเหลืองเหนือส้มไหมอะถ้าเหนือเหลืองเหนือส้มจริงๆก็ใช่นะครับแต่ถ้าไม่มั่นใจเหมือนเดิม เอามาปักไว้ที่ 50 50 ปุ๊บเอ้ยนี่ขึ้นมาเท่าไหร่อ่ะเกือบเกือบ60มีรุ้นเหลือบมองข้างบนครับ MACD เป็นทิศทางขาขึ้นไหมครับตอบคือใช่เหนือเหลืองเหนือส้มเหลืองตัดส้มไหมยังไม่เกิด มันเป็นเหตุผลไง พอยังไม่เกิดตรงนี้มันยังไม่แตะ 60 เป๊ะๆรอดูครับอีกไม่กี่วัน ถ้ายังคงทิศทางได้กราฟเหลืองกราฟส้มนะครับเส้นเหลืองเส้นส้มจะตัดกัน แล้วตรงนี้จะแตะ 60 เมื่อนั้นคือจุดเข้าซื้อแบบ completely เลย คือเรา follow trend เลยนะครับเทรนมาปรับตัวสูงขึ้นคือเปลี่ยนทิศทางเนาะจากทิศทางขาลงสับเป็นทิศทางขาขึ้น แต่บางคนเข้าแล้วนะตอนนี้เพราะกราฟเหนือเหลืองแล้วไง แล้วทะลุ trend line เก่านะครับแล้วก็ 2 อันนี้ประกอบแล้วก็เข้าได้ แล้วแต่คนว่าให้ความเสี่ยงกับตัวเองเท่าไหร่ อีกตัวหนึ่ง MFEC MFEC นี่ MFEC กำลังเลือกเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆ MFEC มันเป็นทิศทางขาขึ้นมาตลอด แต่ขึ้นแบบเนิบๆ ไม่ได้ขึ้นสูงมาก วิธีดูเหมือนเดิม ปัก 50 นะครับ ปัก 50 ไว้ก่อน 50 เห็นอะไร 50 เห็น เฮ้ย ช่วงนี้น่าสนใจว่ะนะครับ 50นั่นตรงนี้น่าสนใจ มันทะลุ 60 ขึ้นมา มองไปข้างบนขึ้นไหม ก็ขึ้นแหละ พอมองไปตรงนี้เหลืองส้มไหม ใช่ ซื้อ อ้าวเข้าเงื่อนไขไงทำไมไม่ซื้อเข้าก็ต้องซื้อ แต่พอขัดมาอีกนิดนึง เฮ้ยทำไมเส้น MACD เริ่มตีบกันละ กราฟเริ่มทะลุเหลืองทะลุส้ม ตรงนี้จุดทิ้งถูกปะ ก็กราฟต่ำเหลืองต่ำส้ม จุดทิ้งเหลือบลงมาใช่เกิดจุดตัดขาลง ใช่ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 48 แปลว่าต่ำกว่า 50 แล้วทะลุแล้ว จุดทิ้งนะครับ ถามว่าขาดทุนไหมอาจจะนิดหน่อยหรืออาจจะไม่เลยนะครับ อยู่ที่ว่าเรามอนิเตอร์ได้ไวขนาดไหน เสร็จแล้วจุดไหนเข้าอีกอ่ะอ้าวไว้ที่ 50 เหมือนเดิม เฮ้ยโซนนี้ไงขึ้น 60 ทะลุ 60 ทะลุ 60 ขึ้นมาดูครับ กราฟเป็นทิศทางขาขึ้นไหมคำตอบคือใช่ MACD ขึ้น เหนือเหลืองเหนือส้มเหลืองตัดส้ม เข้าเงื่อนไขจบ มาดูตรงนี้อีก 50 ขึ้นนี่ 60 เป็นกราฟขาขึ้นเหลืองเหนือเหลืองเหนือส้มเหลืองตัดส้มใช่ เพราะนั้นลองให้เอามาดูแบบนี้นะครับเอาแถมอีกตัวหนึ่งแถมอีกตัวหนึ่งไหนๆเตรียมมาแล้ว COM7 COM7 มันเป็นทิศทางขาขึ้นมาตลอด เนาะทิศทางขาขึ้นมาตลอดแต่เอ้าแล้วมันยังจะขึ้นต่อไหมดูยังไง ก็มันเงื่อนไขเดิมครับปักไว้ที่50 50อ๋อนี่ไง60มองเหลือบไปข้างบน MACD เป็นทิศทางขาขึ้นมองเหลือบไปข้างบนกราฟเหนือเหลืองเหนือส้มเหลืองตัดส้มอ๋อเพิ่งมาเลยนี่แปลว่าเนี่ยต้นเทรนด์ ซื้อได้ นะครับก็ลองเอาไปใช้ดูเป็นเรียกได้ว่าเป็นเหมือนเทคนิคอะครับที่มันไม่ได้มีแบบเทคนิคทฤษฎีแบบเป๊ะๆ 100% นะว่าทำแบบนี้แล้วถูกหมดเพราะบอกแล้วว่า win rate ไม่ใช่ 100% ไม่ใช่ว่าเราทำแบบนี้เราชนะไปหมดเราบางคนบอกเอามาอ่านกราฟย้อนหลังลองไปดูครับเราลองสังเกตกราฟที่มันยังไม่เกิดดูวันนี้เราลองมานั่งดูเลยเนี่ยอย่างเช่นถ้าเกิดเรากลับมานั่งดูภาพนี้นะเราดูภาพนี้แล้วเราเห็นภาพนี้เอาปัจจุบันเลยผมเห็นเนี่ยผมเปิดกราฟมาปึ้ง โอเคเฮ้ยเหนือเหลืองเหนือส้มเหลืองตัดส้มสวยลองดูข้างล่างขึ้นตรงนี้เหนือ60ยังไงก็ขึ้น เพราะมันเข้าภาพแกบเดิมของมันนะว่าภาพนี้มันขึ้น นะครับแต่ถามว่าพลาดได้ไหมได้อย่างที่บอกว่าพอเสร็จปุ๊บวันพรุ่งนี้มันมีข่าวมันลงก็ได้เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวว่าทำแบบนี้แล้วได้เสมอไปแต่มันเพิ่มโอกาสในการที่เราจะได้โอกาสในการซื้อต้นเทรนหรือซื้อหุ้นที่มันจะเป็นทิศทางขาขึ้นมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากการใช้กับหุ้นมันใช้กับคริปโตเคอเรนซีใช้ได้กับกองทุนรวมใช้กับสินทรัพย์ใดๆที่มีกราฟราคานะครับใช้ได้หมดเลยMACD RSI EMA ใช้ basic แบบนี้ในคลิปวิดีโอของไดอารี่การเงินมีสอนสามารถกลับไปย้อนดูได้ก็จะช่วยให้พวกเรามีความสามารถและมีความมั่นใจมากขึ้นครับในการเลือกซื้อในแต่ละตัวถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็บอกเพื่อนๆให้เข้ามาดูครับจะได้เห็นทิศทางเห็นวิธีการที่เอาไปใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับฝากไว้ด้วยนะสำหรับไดอารี่การเงินมีคลิปหลากหลายรูปแบบมากครับแล้วก็ฝากติดตามไดอารี่การเงินในทุกๆช่องทางนะครับ Facebook Line IG นะครับ Open Chat ใน Line ก็มีนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ